ขอบคุณออเดอร์โปรปีใหม่จากใจ KETHY นะคะ วันนี้เราพร้อมจัดส่งพร้อมส่งของขวัญให้กับลูกค้าทุกท่านค่ะ ก็วันนี้นะคะออเดอร์ก็มาจากทุกทิศทั่วทางเลย ก็คือจะมีทั้งสมุทรปราการชลบุรี นนทบุรี แล้วก็ขอนแก่นอ่าวันนี้ก็เตรียมจัดส่งทั้งบีบีกันแดดนะคะ มีเซรั่มลดฝ้าสบู่ บางท่านถ้าจะรับโปรโมชั่นก็คือแถมกระเป๋านะคะ สวยๆแบบนี้ ซื้อชุดดูแลฝ้า KETHY ค่ะ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทยก็รับฟรีไปเลย ด่วนนะคะของแถมมีจำนวนจำกัดของขวัญจากใจจริงๆค่ะ เกดเลือกเองกับมือปราณีตทุกชิ้นต้องใช้งานได้จริง ถือของอ่าไปช้อปปิ้งได้ใส่ของได้อเนกประสงค์นะคะ สวยๆ งามๆ เหมาะสำหรับสาว KETHY มีทั้งสวยน่ารักแบบนี้หรือจะเป็นสวยหวานก็มีนะคะ หลากหลายลายเลยวันนี้ที่เตรียมจัดส่งอ่าขอบคุณมากๆเลย บางท่านก็ซื้อในมูลค่าเท่ากับ ชุดดูแลฝ้า KETHY คือ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาท ก็จะมีทั้งเซรั่มด้วยกาแฟด้วยกันแดดด้วย แล้วแต่ว่าสต็อกใครหมดอะไรนะคะ จะเติมอะไรใช้อะไรกินอะไรก็สั่งเข้ามาได้ค่ะ มูลค่าเท่านี้ขึ้นไปรับฟรีไปเลยนะคะ กระเป๋าสุด cute จากใจของ KETHY ค่ะ นี่เลยนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของผิวพรรณฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำริ้วรอยก่อนวัย ต้องบอกว่ามีทางออกแน่นอน ปรึกษา KETHY ได้เลยนะคะสำหรับใครที่ใช้มาหลายอย่างไม่ work ยังเจอเรื่องของปัญหาฝ้าอยู่ ยังเจอเรื่องของปัญหาหน้าหมองคล้ำอยู่ ผลิตภัณฑ์ดีๆตรงนี้ไม่มีสารไร้สารปลอดภัย แล้วก็เห็นผลรีวิวจากลูกค้าใช้จริงเยอะมากๆค่ะ มอบกันด้วยใจเลย และโปรปีใหม่ก็พิเศษมากๆด้วย ถ้ากำลังตัดสินใจอยู่รีบเลยนะคะ ก่อนของแถมหมดค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ทักเข้ามาได้นะคะ